มาครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวหอยแครงดองครับใครเคยกินบ้างทุกคนอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย อันนี้มาจากสุราษฎร์นะครับกระปุกนี้น่าจะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทครับทุกคนเพราะว่ากี้สั่งมาจากกับหอยรากอ่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าครับอันนี้น่าจะเป็นไซส์ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับทุกคนเป็นไซส์ประมาณนี้มาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยแต่กลิ่นน้ำของเขานะครับ มันจะเป็นกลิ่นเหมือนน้ำน้ำดองซีอิ๊วเกาหลีเวลาเรากินพวกแซลมอนแซลมอนเดี๋ยวขอชิมน้ำดองของเขาก่อนนะ อืม เหมือนเลยครับน้ำดองซีอิ๊วเกาหลีอืมอันนี้มาจาก สุราษฎร์นะครับสูตรเด็ดเมืองร้อยเกาะนะครับอันนี้ no spon นะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาชิมกันอันนี้ไม่เคยลองแต่รสชาติน้ำดองเขาคือเค็มหวานชัดเจนแบบไม่ได้เค็มแบบ light ๆไม่ได้เค็มแบบ ใสๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเค็มแบบ รสจัดอะรสจัดอร่อยอืม โอ้เป็นหอยแครงดอง แปลว่ามันยังไม่สุกนะครับหอยแครงดองอ่ะเดี๋ยวกี้จะชิมเฉพาะตัวหอยเขาก่อนนะ ปกติไม่ค่อยกินหอยดองนะครับอืม อืม เค็มหวาน เราจะตามด้วยรสชาติของ หอยแครง อืมรสค่อนข้างจัดนะครับทุกคน อืม แต่ถามว่า แหยะไหมไม่แหยะ อร่อยไหมถ้าเกิดว่าใครชอบกินหอยแครงแบบ แบบลวกเลือดอะครับอืมลวกแบบ ลวกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะลวกแบบไม่สุกมากครับทุกคนเอออย่างกี้อะชอบคือกินได้อืมเดี๋ยวเดี๋ยวลองกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มีความเปรี้ยวเพราะว่าไอเนี้ยเขาจะเป็นเค็มหวานไม่เปรี้ยวเลยครับทุกคนอืมกี้ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดน่าจะเข้าแล้วมันจะแบบไปตัดตัดความเค็มความหวาน อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดของกี้เองนะ เอาดีไม่แย่เลยนะ ค่อนไปทางดีด้วยทุกคนดีถึงดีมากเลย ชอบเพราะว่าเป็นคนชอบกินหอยแครงที่แบบกรึบกรึบไม่ไม่สุกมากอยู่แล้วครับทุกคน อันนี้เป็นไซส์เล็กเขามีหลายไซส์เหมือนกันแหละ อุ้ย มันกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วมันเข้ากันนะครับ อืม ลองกินกับใบมะกรูด อืมอร่อย ทางไข่ครับ อืม อืม เฮ้ยดี สมัยนี้ก็เอามาดองได้หมดทุกอย่างแล้วทุกคนเนาะ มันจะไม่เหมือนหอยดองของแบบ หอยดองที่เป็นสีส้มๆนะทุกคน อันนั้นมันจะมีความรสชาติคือความเปรี้ยวเค็มใช่ไหมครับอันนี้มันจะเป็นเค็มหวาน ของน้ำดอง อืม ก็เหมือนเรากินพวกทะเลดองต่างๆครับทุกคนแต่ว่าน้ำดองเขาจะค่อนข้างเข้มข้นทำถึงอาจจะเป็นเพราะว่ามันต้องทำเค็มถึงหวานถึงเพื่อให้ถึงน้ำดองของตัวหอยอะครับทุกคนเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้หอยเสีย กับข้าว อืม อืมได้เลย อันนี้โนสปอนซื้อกินเองเดี๋ยวให้ดูเลย นี่คำสั่งซื้อ นะครับซื้อมาสองอันสองร้อยเก้าสิบเก้า จากสุราษฎร์อืม เดี๋ยวปักตะกร้าให้สำหรับคนที่อยู่ใน TikTok นะครับ อันนี้เป็นไซส์ไม่ใหญ่เขามีหลายไซส์อะทุกคนกี้อยากเอามาลองก่อนไงเพราะว่าไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่าเพราะปกติไม่กินไอ้หอยดองตัวสีส้มๆอะครับ อืม กี้ว่ามากินกับไอ้นี่อร่อยครับทุกคน ใบมะกรูดตะไคร้ใบมะกรูด feel กินยำหอยดองอะ แต่ส่วนตัวนะ รู้สึกว่าถ้ากินของเขาเปล่าๆอะครับมันจะมีความเค็มหวานแบบค่อนข้างเด่นชัดมันต้องมีความเปรี้ยวของน้ำจิ้มซีฟู้ดมาตัดนะครับทุกคนดังนั้นถ้าเกิดว่าซื้อแบบที่เขาไม่ได้แถมน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ต้องมาตำเองแต่เหมือนรู้สึกว่าถ้าเกิดซื้อไซส์ใหญ่หรือกระปุกใหญ่เขาจะแถมน้ำจิ้มซีฟู้ดมั้ง ไหนลองห่อข้าวกินสิ นี่ใส่เข้าไปละ น้ำจิ้มซีฟู้ดตาม อืม เหมือนกิน นึกไม่ออกแต่มันก็จะแบบกินได้ทุกคน อืม นี่นะ กินไปเรื่อยแล้วขอชิมแบบที่ ยังไม่ได้จิ้มซีฟู้ดอีกรอบหนึ่งอืม คือตัวหอยอ่ะดีเลยนะครับทุกคนไม่เละไม่คาวยังมีความกรอบของตัวแบบเป็นหอยแครงอยู่อ่ะ อืม น้ำดองรสจัด ต้องตัดกับซีฟู้ดเปรี้ยวๆ จริงๆเอาไปกินกับสาหร่ายก็น่าจะเข้ากันครับ ใบมะกรูดคือเข้า อืม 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 นี่ว่าอร่อยเลยครับทุกคนเป็นอาหารที่คิดว่า อยากจะสั่งซ้ำอืม บางอย่างเราจะกินเราจะแบบเออลองละให้รู้รสชาติละแต่นี่คือชอบด้วยความที่ชอบหอยแครงลวกแบบเลือดเลือดด้วยมั้งครับ แล้วเขาก็ล้างหอยแบบขาวๆอย่างเงี้ย ผ่านกรรมวิธีของการดองมามันก็จะแบบกินกินได้เนาะทุกคนไม่ต้องแบบทำสุกก็ได้ ไม่คาวนะครับ แต่เน้นย้ำไว้ว่าวงเล็บว่าสำหรับคนชอบกินพวกของดองด้วยนะถ้าเกิดว่าสมมติว่าใครที่ไม่กินของดองเลยแล้วมากิน ยังไงมันก็ต้องมีความคาวครับเพราะว่าคุณไม่คุ้นชินกับความแบบเป็นของดองอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใครกินของดองอยู่แล้วจะรู้ว่าอ๋อถ้าเกิดรสชาติอย่างนี้คือเรียกว่าไม่คาวหรือใครกินหอยแครงถ้าใครกินหอยแครงสุกมากินแบบนี้ก็อาจจะรู้สึก แย่ๆหยืยๆแต่ถ้าเกิดคนที่กินหอยแครงเลือดอยู่แล้วมากินแบบนี้กินได้ครับอืม มันจะมีรสชาติหวานเค็มของตัวน้ำดองเข้าไป หอมหอยแครงยังมีความหอมอยู่ ไม่ใช่ว่ากลบจนกลิ่นหอยแครงไม่ไม่ไม่มีครับ กินเข้าไปจนน้ำดองมันหมดปุ๊บมันมันมันแบบคล้ายๆแล้วก็จะมีกลิ่นของหอยแครงติดอยู่ที่ปาก คำท้ายๆจะเป็นกลิ่นหอยแครงอร่อย อืม ใช้ได้เลย ถือว่าเป็นความแปลกใหม่ของวงการอาหารสำหรับกี้นะไม่เคยเห็นหอยแครงดองไง นะครับหรือใครเคยกินหอยแครงดองยังไงเม้นบอกกันหน่อยนะครับ วันนี้ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวนี้จะลองให้เพื่อนๆชิมหรือไม่ก็กี้จะเอาไปกินกับยำมาม่าดีกว่า โอเคครับทุกคนวันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ